เรื่องการซักผ้านะครับ วันนี้มาพบกันนะครับ หลักการนะครับ แยกผ้าสีกับผ้าขาวที่ปะปนกันนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าที่ชำรุดนะครับ ควรจะได้รับการซ่อมแซมก่อนที่จะซักนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการซักให้เหมาะสมนะครับ วิธีการซักก็ที่เรารู้กันโดยทั่วไปก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับ ซักโดยการใช้เครื่องนะครับ โดยการใช้มือนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นผ้าบางๆ ก็ไม่ควรจะใช้แปรงที่มีขนาดใหญ่ไปขัดนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีกะละมัง มีแปรง มีตะกร้านะครับ แล้วก็มีผงซักฟอกครับ แยกผ้าสีออกจากกันนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็แช่ผ้าทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก่อนที่จะลงมือซักนะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ อีก 2 ครั้ง การซักผ้าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการซักผ้าด้วยเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้กันมากมายนะครับ รวมถึงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ เป็นที่นิยมครับ ก็หลักการคล้ายๆกันครับ คือเราควรจะซักผ้าที่มีชนิดคล้ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีผงซักฟอกนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็สังเกตดูสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ที่เสื้อผ้านะครับว่าควรใช้น้ำแบบใดนะครับ ที่จะเหมาะสมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการซักผ้าอีกวิธีหนึ่งนะครับ หลังจากซักเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไปตากนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใช้ในการตัดสินใจในการทำใบงานนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ